สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยคนหากินมื้อนี้ก็สาวผู้ไทยกันลงมาโฮมาโซนคือเก่าทุกคน นี่คนน้อยพร้อมลงมา สบายดีแน่ลูก โอ้ถือกระโบกพร้อมได้มื้อนี้ จัดเต็มมื้อนี้ไปเฮาห่มไปเฮาห่มท้าแม่ไป <laughs> ย่างลงมาก็เลยปิดมาเนมานำ ส่วนเงามันเขาก็เอาไปปลูกอีกทุกคน เงามัน เห็นบอกหามันออก เขาเอาไปปลูกได้ตัวนี้ปะไว้นี่แหละเวลาสาวผู้ไทยยืนไปปลูกอยู่อื่น ลงเอามะนาวก็ทุกคน มะนาวอยู่แคมน้องนี่ สาวผู้ไทยซื้อเอามะนาวอยู่อยู่บ้าน อยู่ถึงเฮิน แบบว่าเขาไม่ได้เวลาลงมานะ จะกินเลยกะไปซื้อเอาน้ำข้าวเจ้านะ มาหนึ่งซองพันทุกคน สองพันกีบมะนาวนะ ก็เธอลงมาโซนก็เลยหาปิดเอามะนาวก็ทุกคน นั่นพุ่น หลายเติบอยู่ในมะนาว อู้อยู่พุ่นหมาโกงพุ่นอันนั้นเอลี หยาเอา อืมดกอยู่เลยทุกคนเลย ไปทุกคน พอแหละ ได้ประมาณ เจ็ดแปดหน่วยเลยทุกคน ทำนี่ก็พอ บัดมันมืดมือหน้าเขาจังปิดเอาอีก สาวไทยชื่อกลับพร้อมทุกคน ว่าไปหาเสือกลับนำ อ่ะ
ว้าว
ไปถือถือ ไปเทง
ละนะ
ไป
ว้าวแฮ่แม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 ่เมื่อกี้ก็ขึ้นแม่ไปส่งไปขึ้นถึง
เออไปไปย่างย่างย่าง ไปไป
ไปไป
ย่างให้จึงทางให้เด้อ ผาซัมมาเล่ลงนอนชวนทุกคน อ้าหน่อไม้บ่งออกเลยนะ ฮะ นี่ทุกคน หน่อไม้บ่งออก อืม นี่มาทุกคน นี่แนน
ว้าว
คุณแน่กู
ไม่
ออกลายอะไรทุกคน
ไม่
หน่อไม้บ่ง
ไม่บอกบอก
อืม
ไม่ไม่
ไปย่างย่างต่อ
ยังตอนแล้วแม่
หน่อไม้บ่งสาวไทยปลูกไว้อยู่ในแคมนอง นี่ตอนนี้ก็ฮอตเทงเลยทุกคน
เธอไปไหนกัน
เป็นเลยกะเมยหรือไม่เมย
เมื่อย
เมยแห้ง
กินจน
ดินโซน
เออ
ลงนอนโซนบ้ามันนี่ นะเด้อ
สบายดี
เมยอยู่บ่
มา
<laughs>
จิบะ
เห็นตาเทงน่ะ
กิน นี่
ฮอตเทงเลยทุกคนชาวไทยก็มัดอู้เฮ้ยเด็กน้อยเขาเจ้า <laughs> นอนดินอยู่เทงเด้อรู้เด้อ มันบ่กล้า
โดยโดย
เบิ่งน้องไงเด้อ มันบ่ ชาวไทยลองไปหาเบิ่งหน่อไม้ไร่ก่อนทุกคนว่ามันละได้อยู่บ่มันมันละทันอ้ออยู่บ่หน่อไม้ไร่นะไปรอลุ้นนำกันทุกคน
ไม่กินแล้ว
ยามนี้นะเพราะว่าหน่อไม้ไร่นะพ้นตกลิ้นทุกคนมันจังอ้อนะแต่ว่ามันก็ซนน้อยมันจะอ้อนะเราไปหาเลาะเบิ่งกันว่าได้ก็เอาไม่ได้ก็อย่าทุกคน แต่แต่ละปีนะมันเคยอ้อนะมันเคยอ้อแต่โหปีเพราะว่ากอมันอยู่ในแคมน้ำเด้ ไป ได้อยู่บ่ บ่าวผู้ไทยเพิ่นก็ไปหาปลาอยู่ อยู่แคมห้วยทุกคนเพิ่นเอาอันเอาหมองเอาแห่ลงมาทอดเอาปลาจากได้จากมีแหละอันนั้นกะ ไป เคยเด็กน้อยเขาอยู่เทง โอ้โซนก็หกๆทุกคน สาวผู้ไทยกับบ่าวผู้ไทยว่าอย่าตัด โซนนี่นะตัดหญ้าให้นะแต่ว่าเขาหญ้าเพิ่นน่ะเลี้ยงงูทุกคน เขาหญ้าเลี้ยงงูเขาหญ้าว่าตัดหญ้าไปแล้วเขาหญ้าอย่าเอาเอางูลงมาปล่อยให้นะ นี่ทุกคนหน่อไม้ไร่นะมันออกเลยทุกคน มันกำลังออกให้มา นี่ซับไรซับดงหนึ่ง มันยังน้อย แต่ซ้ำนี่นะหอมหวานแซ่บเลยทุกคน นี่ กำลังออก อืม นี่ทุกคนแปลนไป สองหน่อ เอาอะไรกันนะ กำลังออก โอ้ หน่อไม้กำลังพอดีแซ่บเลยทุกคนเลย แปลนไป นี่ โอ้ทุกคน ทุกคนหน่อไม้กอเดียวได้ซาวอะไรเอาเออตัวน่ะขึ้นเหวตัวน่ะ ฮะ นี่ทุกคน หน่อไม้เหรอ สองสี่ หก แปด เก้าหน่อ แต่หน่อพอดีแซ่บเลยหน่อขาวๆแบบนี้ หอมหวาน ไปเราไปหาผู้นี้ จากซองสามกอหน่อไม้บงก็ได้อยู่ทุกคนตามแคมนองแต่สาวผู้ไทยไม่เอาทุกคนนี่ ก่อนหน่อไม้บง เห็นลายอยู่ได้หน่อไม้บงมันขึ้นนะ แต่ว่าสาวผู้ไทยไม่ได้เอาทุกคนหน่อไม้บงนะจง ไว้ในแคมนองนะ และหาหน่อไม้ไล่กินเอาทุกคน พอหน่อไม้ไล่มันแซ่บกว่าหน่อไม้บง ในทุกคนเอาไม้เขาก็เริ่มลายเลยทุกคน หาซองก่อ ไป เราไปหาตามนี่อีกหน่อยหนึ่งเมื่อทุกคน หน่อไม้นะ อยู่พุ่นแน่ แต่ว่าชาวผู้ไทยไม่ได้เอาเลยทุกคนหน่อไม้บงนะ เอาแต่หน่อไม้ไล่ ชาวไทยเลาะหาเรากินซองสามเกาะ ไม่เห็นสักทุกคนเลยหน่อไม้ไล่นะ ได้แต่ซองเกาะนั่นแหละเพราะว่าซองเกาะตัวนี้นะชาวไทยเอาแต่ละปีนะ แบบเคยเอานะมันออกแต่หัวปี ซองเกาะตัวนี้นะ ปกตินะหน่อไม้ไล่นะ พลอันนั้น พลตกลิ่นลายมันจะออกเลยทุกคนหน่อไม้ไล่นะ แต่ว่าอันนี้นะมันเคยออกแต่หัวปีได้ซองเกาะชาวไทยจืดแล้วก็เลยมาหาเบิ่ง ออกเซยเลยทุกคนเลย นี่อ่ะซับนี่ก็พอเลยทุกคนเลยเอามือต้ม เอาไปต้มกินอยู่เทง เอาหน่อไม้ลูก
มาแล้ว ฮะพ่อแม่ พ่อแม่มาแล้ว ทำไมมา ก็หลงก็หลงโอเค
หาหน่อไม้มาแล้วก็สาวตาก็ต้มก่อนทุกคน
เราให้ห้ามไม่บ่
โดย
ไม่ค่อยเลย
ป้าไปหาหน่อไม้กินฮ้อนเอาเลยทุกคนมาอยู่เทงคล้ายๆแน่ห่มเย็น
ไม่เอาพ่อเลย เลย พ่อเลยแม่
พอไปเบ้
ว่าพ่อไปเว่บ่
โดย มีนพอเป็นทำหาพอ
แม่ยุ่งเลย
ต้มหน่อไม้ปะไว้ทุกคนเลย หน่อไม้ไล่หาก็ได้กินหน่อไม้ไล่ อันปีนี้นะคะก็ได้กินทุกคน หาก็ได้กินนี่แหละปีนี้นะ ถือว่าคันว่าเป็นอันนั้นก็ชาวไทยแหละ <laughs> ได้กินเป็นคนแรกทุกคนหน่อไม้ไล่นะ ส่วนน้อยแต่มันเยอะออกนะ ส่วนหลายนะมันมันมันมีออกทุกคนหน่อไม้ไล่นะ ฝนตกลิ้นหลายๆพุ่นหน่อไม้หลายๆออกมันจึงออก หน่อไม้ไล่มันจะออกล่าล่าสุดหมู่ มดกับมดตำลังหมู่ได้พอบ่ออกตำลังหมู่ได้หน่อไม้ไล่ สาวผู้ไทยกับคนน้อยก็อยู่เททุกคนสองพ่อลูกจุเพิ่นก็ลงไปหาหอย หาหอยขึ้นมาตำเพิ่นว่าเพิ่นจะตำหอย เว้นเลย ได้ปื้อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวนะ
นี่เถาะฉัน
จะได้กินอยู่แล้ว
อายุฉัน
โอ้
เออเอาผักบงพร้อมเนาะตามซื้อผักบงพร้อม ไอ้เลยเลยอยากกินข้าว อยากกินข้าวบ่กินข้าวแล้วล่ะ
เขา
กินข้าวดีดอ
ลาลา
กินข้าวแล้วล่ะอยากกินข้าวบ่ อืม
嗯，做海
อืม
对。
อายก็ลงไปเอาหอยนะพ่อเห็นปื้อหอยจ้ะนะ
เห็นอันหนึ่ง
นิดนึง
เห็นตัวหนึ่ง
ใหญ่ใหญ่
โอ้
นิดนึงมันพอหอน
เป็นพ่อได้หนึ่ง หน่อไม้เขาก็สุกเลยทุกคน สาวไทยยีจกอ่อนเอาไม้แล้วก็ต้มหอยต่อ นี่ ต้มหอยแล้วก็โลผักบงโลมีตำทุกคน หอยเขาจะตำเสือกับมี ตำหอยเซอรี่มานี่
ป้าก้อนของเล่นนะกินก่อนเออ มา ต่อต่อต่อ
ซอสผักบงก่อนทุกคน ตำ โลเสือกับมีจะไหน กำลังต้มหอยต้มหอยแล้วก็
เฮ้ยเฮ้ย
โลกับมี
ลงมาเลย เฮ้ย
ไงค่ะเลยทุกคนในหอยนี่
เขาแค่บอกนะ อันนี้ได้บอกนะนะ
พอเอาเบอร์พอเอา งูลงมาเลง ต้มหอยแล้วก็ หน่อไม้ ไล่ โลผักบงทุกคน กับหมี่ตำเฮากะหมดเท่านั้นเลยทุกคนไอ้คำแซ่บ
ตามมันแซ่บไปเด้อ
ไม่ กินนอนอ่ะ
กินเฟอ
ฮะ
กิน
กินไปกิน
กินเฟอกินหมี่
กินมี่เขาเด้เขาเด้โหลดแล้วก่อน
อย่าต่ำ
แป๊บหนึ่ง
กินนี่มา
เบิดเท่านั้นละตำหอยสลี เสิร์ฟหน่อไม้น้ำพร้อมผักบง
แบบสดๆเลยหอยก็หาขึ้นมาก็กินโลด
อืม หายากแบบนี้น้อยเนาะ
เดี๋ยวกินกันลงไปหาเนาะ
ไปเลี้ยงงูไปเลยเด้อผู้งูพอลาบนี่พุ่นเด้อ ผู้
เออ
ไม่เอ็ดเปิ้นนะ
คอยอย่าเล็ง
กัดหญ้า
กันย่าบ่ดูโกโกย
กัดหญ้าหญ้าเปิ้นหญ้าหญ้าวานนะมันกัด
กินมา ได้ได้กิน กินนี่มา
ไม่มีไม่ได้เตี๋ยวดิบ เอาเตี๋ยวห้าวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าวก็แซ่บนะกินเดี๋ยวให้อยู่โซนนี่
โอ้ยลูกเขา
อืมแบ่งให้ลูกซะเลย
เอาให้ลูกเขาก่อน
พอกินตะกี้ แบ่งให้กินซะ
อยากกินแม่
อยากกินนะกินก็แบ่งเฮ้อ
วันลีหน่อไม้นี่
อยากกินแม่เอ
หวานไหม
หวาน้
ย
หวานปะ
หวาน ลองชิมอ่ะ อืมชอบ
กินกิน
หวานป่ะ
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย สามหน่วยได้ เอามาเสื้อกันเลย
แม่ แม่หนึ่งหนึ่งแม่
อืมกินนี่
เอาแม่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พอละ
พอบ่
นะ
เออ
เสื้อแจวมีบ้างไหมเอาเสื้อแจวก่อน
นี่เอาตัวแก้วอ่ะ
กินกินกิน
อืม อืมไม่ได้มะนาวเนาะ
น้ำลายแตะเลย
เออไม่ได้อันไม่ได้มาเล่นอืม
บัดนั้นเลย
เต็มครก
อืม อืม อ่า
อ่าตัว เธอน้ำลายแตะแล้ว เบิดเท่านั้นเลย นี่เป็นน้ำ เอากลางเลย
พอยัง
เราไปเอาอ่ะ
ก็แบบทำอะไร
<laughs> มันอยู่กลางโพด
ยาก
น้ำเลิก
พอมีทำได้
เมื่อคันทำไมไม่ได้
โบ
แต่ยิน
ปลาโบ
ลาย
เสียง
ทำไมไม่ได้ปลาโบค่อยไปเอาได้อยู่
อืม
ลอยกลับได้อยู่ฮะ
โบลายก็
มันตายแบบเป็นหยัง
ใช่ เห็นมันอยู่ชอบปากเห็นอยู่